อ่ะสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับหลีกล่าเจ้า Ophthalmosaurus ก็ เดี๋ยวพี่มาตีต่อนะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวก่อนจะมาตีต่อเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปเปิดแพ็ค JW กันดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปที่ตัวแพ็ค JW กันเลย อ่าแพ็ค JW ช่วงนี้นะครับก็แบบลดราคาเหมือนที่พี่เคยเปิดอยู่ประจำนะตอนนี้ก็เหลือ เก้าพัน นี่นี่ มีทั้งหมดห้ารอบนะก็จะลดเปอร์เซ็นต์ในการเปิดลงเรื่อยๆโอเคคุ้มอ่ะอันนี้เปิดเลยละกันอันแรกนะครับมาเลย จะได้ตัวอะไร โอ้ไม่ได้เงินเขียวเลยอ่ะ โอ้ยได้เจ้ามัทโทดอนซอรัสนะครับโอเคตัวนี้พี่ยังไม่ level max ด้วย แต้ม JW กลับคืนมา หกพันหกร้อยห้าสิบ นะ โอเครอบสอง สองรอบสองใบ โอเคไปเปิดเลย ได้ อ่าได้ดินเอม่วงเงินเขียวนะครับแล้วก็ได้เจ้าแรดมานะ โอเค อ่ะอีก ซองหนึ่งได้แต้ม JW กลับคืนมาหกร้อยห้าสิบนะครับอีกซองหนึ่ง ได้ เอาโอเคดินเอม่วงเงินเขียวอ้าวเงินเขียวสองอันโอ้โหได้เจ้าเต่ามาเนาะ โอเคไม่เป็นไรนะครับ คุ้มๆเลยคือเงินเขียวแต้ม JW หกร้อยห้าสิบนะครับรอบที่สามนะ ซองละ เจ็ดพัน โอเคมาเปิด ว่าไม่ได้เงินเขียวอันที่สามนะครับแล้วก็ได้เจ้าอีโอลัมเบียมานะครับ โอเคซองแรกผ่านไป หกร้อยห้าสิบแต้ม JW กลับคืนมา ซองที่สองรอบที่สาม ได้เออได้เงินเขียว ได้เจ้าคอนคาเวเนเตอร์นะครับโอเค แต้ม JW หกร้อยห้าสิบ ซองที่สามของรอบที่สามนะ มาได้ อันที่สามนี่เงินเขียวป่ะเออใช่โอเคได้เจ้าตัวนิ่มมานะครับโอเค แต้ม JW หกร้อยห้าสิบนะครับ รอบที่สี่ สี่ใบนะ ซองละหก อ่าซองละ หกพัน ใช่ ได้เออได้เงินเขียว ได้เจ้า ยูดิโมโพดอนนะครับโอเค แต้ม JW หกร้อยห้าสิบ อีกตัวหนึ่ง ได้ ได้เงินเขียวอะ โอเคได้เจ้าไทโลซอรัสนะครับตัวใต้น้ำ น้ำตื้นเนาะ แต้ม JW กลับคืนมาหกร้อยห้าสิบนะครับ มาสองที่สาม เออได้เงินเขียวมา ได้เจ้าโลมามานะครับโอเค แต้ม เจ ดับเบิลยู กลับคืนมา หกร้อยห้าสิบ สองสุดท้ายของรอบนี้ เงินเขียวไม่มีเลยอะ ได้เจ้าบูโลซอรัสมานะครับ โอเค ตัวกินพืชเนาะ โอเค ก็เรียบร้อยไปสำหรับรอบที่สี่ แต้ม เจ ดับเบิลยู กลับคืนมา หกร้อยห้าสิบ อ่า รอบสุดท้ายนะครับ ซองละ ห้าพันห้า ซอง สองหมื่นห้าพัน มาเลย ได้ ไม่ได้เงินเขียวเลย ได้เจ้าออตทาแคนตัสนะครับ โอเค แต้ม เจ ดับเบิลยู หกร้อยห้าสิบ สองที่สองของรอบนี้ ผมไม่ได้เงินเขียวเลยอ่ะ ได้เจ้าอีโอลัมเบียมาอีกหนึ่งใบนะ โอเค แต้ม เจ ดับเบิลยู กลับคืนมาอีก หกร้อยห้าสิบ คุ้มนะครับ แพ็คนี้ สองที่ ไม่ได้เงินเขียวอีกแล้วอ่ะ ได้เจ้ายูดิโมโพดอนมานะครับ โอเค ตัวนี้รู้สึกจะ level max แล้วนะ หกร้อยห้าสิบ ได้ อ่า ได้เงินเขียว โอเค เออ เจ้านกตัวนี้ เจ้าเทอราแดกไทลัส พี่ยังไม่ level max นะ เจ้าตัวนี้ โอเค แต้ม เจ ดับเบิลยู กลับคืนมา หกร้อยห้าสิบ น่าจะใบสุดท้ายแล้วแหละ อ่ะ มา ไม่ได้เงินเขียวเลย ได้เจ้าทานี่มานะครับ โอเค ก็เรียบร้อยไป แต้ม เจ ดับเบิลยู หกร้อยห้าสิบ คุ้มมากเลยนะครับ มีแต้ม เจ ดับเบิลยู ประมาณ เก้าหมื่น เนี่ย มาเปิดแพ็คนี้ได้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราได้อะไรมากันบ้างเนาะ นกตัวนี้ ใช่ ยูดิโมโพดอนพี่ level max แล้ว ส่วนเจ้าตัวนี้ยังไม่ max นะ เจ้าเทอราดักไทรัส พี่มาได้มาใบหนึ่ง ตัวนี้พี่ level max ไปแล้ว โอเค ไม่เป็นไร ไปดูกันว่าเราเปิดได้อะไรกันบ้างนะครับ ดีเจระดับสาม โอเค ได้เจ้าตัวนิ่ม ได้เจ้ามาสเตอร์ดอน วูโล โลมาเต่า นก แล้วก็ไทโล อีโอแลมเบีย ออตทาแคนทัส แล้วก็เจ้านกตัวนี้ยังไม่ level max นะ ทานี่เวล max แล้ว แรดคอนคาเวเนเตอร์ โอเค ที่สำคัญเลยคือเงินเขียวนะ สำคัญเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปตีแพ็ค เออ รีกันต่อดีกว่านะครับ อ่ะ มีตัวรีนะ เราก็ใช้ครึ่งบกครึ่งน้ำ ดิปโปก่อน แล้วก็โมโน ชุดเดิมเลย แล้วก็เอาตัวอะไรดี เอาเลือกดูก่อนสิ เอานี่ นี่เลยละกัน เจ้าสกอร์เปียสเล็กสามตัวเลยนะ มา เดี๋ยวตีสามรอบเลยคลิปนี้ มาเลย จะได้สะสมแต้มในลีกไปในตัวด้วยนะครับ และคลิปก็จะได้ยาวๆขึ้นนิดนึง อ่าโอเค ตัวแรกเราชนะทางนะ เราก็ชาร์จได้แบบ สบายสบายขอชาร์จก่อนเลย ของเขาสองแต้ม แล้ว ตี เปลี่ยนตัว อืม แล้ว ไม่ทำอะไร โอเค เราก็ป้องกันชาร์จ ของเขามีสามแต้ม ตัวนี้ของเขานี่พี่ยังไม่มีเลยเนาะ เดี๋ยวว่างๆต้องปั้นเจ้าโลมาละ มันผสมกับเจ้าลิปโปเซราปิสอะ มีสาม ตีมาแค่สองนะหรือหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราก็ขอชาร์จสี่เลย นะตอนนี้เขาก็สี่แต้มนะ แล้ว ตี เรา ยังไงเท่าไหร่ ไม่ตีอ่ะ โอเคงั้นเราก็ชาร์จสี่โจมตีสี่ไป เข้าสอง ได้ตอดนิดนึงครึ่งหลอดนะครับ อ่ะตอนนี้เขามีหกแล้วก็น่าจะตีเราหกนะ หกมาเลยเต็มเต็มมาเลย หกมา หก มา โอเคครับเขาโจมตีเรามาหกนะ เราก็นอนไป โมโนเราลงสนามมา ก็ จัด สอง ป้องกันเลยดีกว่า ชาร์จไป สองแต้มไป นอนสาเรียบร้อย เจ้าโกดใช่ไหมใช่ มีสี่ ถ้าตีมาหมดโดนโมโนอ่ะ ตีมาสามเหลือหนึ่งนะโอเค งั้นเดี๋ยวเราก็ ใส่เผื่อไปเลย จัดไป โอเค ห้าแต้มไป เข้าสี่ก็ไปนอนซะโอเค ตัวสุดท้าย มีสี่แต้ม แล้ว อ้าวไม่ตีเหรอ งั้นเราตีเลยแล้วกันไปเลยเจ็ดแต้มไป แบบรวดเร็วอุ้ย สกอร์เปียสเล็กก็ลืมเอาลงสนามมาดีอย่างงี้ ไม่เป็นไร ยังมีอีกสองรอบ โอเคนอนไปนะครับรอบแรกชนะไปไม่ได้ใช้เจ้าสกอร์เปียสเล็กเลยโอ้โหเสียดายไหมเนี่ย อ่ะไม่เป็นไร หนึ่งพันสี่สิบสาม คะแนนนะครับ อันดับไม่เลื่อนเนาะ โอเค ได้ อ่า ได้ดีเอ็นเอม่วงมา หนึ่งพัน นะ โอเค ไปต่อรอบที่สอง ดิปโป ดิปโป แล้วก็โมโน แล้วก็เจ้าสกอร์เปียสเล็ก อีกหนึ่งตัวอยู่หนใด อ๋อ โอเค นี่สกอร์เปียสเล็กเลยนะครับ อ่า รอบนี้ท่องไว้ในใจ เอาเจ้าสกอร์เปียสเล็กลงด้วยนะ เมื่อกี้ลืมเอาลงอ่ะ โมโนจัดการหมดเลย โอเค มา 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 อืม เราชนะทางอยู่แล้ว เราขอชาร์จก่อน ไอ้รอบเมื่อกี้ โมโนนี้จัดการสามตัวเลยนะ มีสอง เปลี่ยนตัว อมอมาต้า ตีมาหนึ่งนะครับ โอเค อ่ะงี้เราก็จัดการได้เลยนะเนี่ย เราก็ใส่เลย สามแต้มได้ ไป เร็วเลยรอบนี้ ไป นอนซะ เผลอๆ ใส่กันคนละทีเลยนะเนี่ย ลงมามันก็ใส่เราสองเลยนะเนี่ย มา โอเคครับ เขาตีมาสองนะ อ่า ไม่มีปัญหา โมโนเราลงมาเราก็ใส่คืนเหมือนกันนะ สองแต้มแล้วก็ชาร์จ โอเค ไป สองแต้มไปนอนซะ ดิเมโทคานัสของเขานะครับ มีสาม ใส่มาก็ได้ ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร ตีมาสามนะครับ ใส่กันคนละที คนละดอกไปเลย โอเค มาแล้ว สกอร์เปียนเล็กได้ลงสนามแล้ว แต่ยังไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายนะ เดี๋ยวก็จัดเลยครับ ห้าแต้ม ไป เข้าห้าเต็มๆ คำราม สะบัดหางเรียบร้อยครับ ชนะไปนะครับในรอบที่สองของคลิปนี้เนาะ ได้ใช้เจ้าสกอร์เปียนเล็กแล้ว หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ คะแนนนะครับ อันดับยังไม่เลื่อนเลยอะ โอเค ได้ของรางวัลอะไร ดี เอ็น เอ ม่วง หนึ่งร้อย นะ โอเค ไปกันต่อ ดิปโป เหมือนเดิม แล้วก็โมโน เหมือนเดิม แล้วก็สกอร์เปียสเล็ก เหมือนเดิม เจ้าสกอร์เปียสเล็กตัวสุดท้ายนะครับ มีสามตัว โอเค มา รอบนี้จะพยายามให้มันได้ใช้ท่าไม้ตายเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ใช้หรือเปล่า ต้องดูที่จังหวะอยู่ดีอ่ะ ยังไงยังไง อืมตัวแรกเขาชนะทางเราอ่ะไม่เป็นไรแต่ยังชาร์จได้อยู่นะเอ้ย ยังป้องกันได้อยู่นะขอป้องกันไว้ก่อน สะสมแต้มชาร์จได้อยู่ มีสอง สองแล้วตี ไหม ไม่ตีนะ งั้นเราก็ชาร์จเลย โอ้ยเขาเก็บไปสี่นะครับน่าจะตีเราสี่แล้วอย่างนี้ ตีก็ตีมาตีก็ตีมาสี่แต้มมา โอเคครับเขาใส่เรามาสี่นะ เราก็นอนไป โมโนเราชนะทางตัวต่อไปกินพืชโอเค เราก็ใส่ตัวนี้ แล้วก็ ป้องกันแล้วก็ชาร์จไป สองแต้มไป นอนซะเรียบร้อย ดูท่าเขาแล้วน่าจะเปลี่ยนตัวนะ เปลี่ยนเปล่าไม่รู้ เดาเอา เหมือนจะเปลี่ยนเปลี่ยนจริงๆนะครับ เอาพี่โตของเขามา แล้วเหลือสอง ไม่ทำอะไรงั้นเราก็ ขอ ชาร์จสี่โจมตีไปสองเข้าไหมเข้าหนึ่งแต้มนะได้ต่อไปหน่อยนึงโอเค ตอนนี้เขาห้าแต้มแล้ว มาห้าแต้มเลย ใส่ไหมห้านี้ ใส่เปล่า ตีมาหมดห้านะครับงานง่ายแล้ว โอเคถ้าอย่างนี้ เจ้าสกอร์เปียนเล็กก็ใส่ให้พอดิบพอดีแล้วก็ป้องกันไว้นิดหน่อยเนาะ ก็ต้องใส่ สามแต้มป้องกันไว้ก็สองก็พอที่เหลือชาร์จไป สามแต้มไป นอนซะเอาตัวพุ่งชนเลยเห็นไหม ตัวสุดท้ายจะทำอะไรเราก็ไม่เป็นไรนะ มีสี่ แล้วเดี๋ยวเจอถ้าไม่ตายเจ้าสกอร์เปียสเล็ก มีสี่ ยังไง ตีมาแค่หนึ่งเหลือสาม โอเค เดี๋ยวเราก็ จัดท่าไม่ตายเลยครับท่าไม่ตายอย่างเท่เลยนะคาบแล้วก็โยนไปคาบ ฟับ นี่ติดปากไปเลยแล้วก็โยนขึ้นแล้วก็สะบัดหางเรียบร้อยครับ ชนะไปอย่างสวยงามได้ใช้ท่าไม้ตายด้วยชนะทั้งสามรอบเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก คะแนนนะครับ โอเค อันดับยังไม่เลื่อนเลยเนาะ อ่ะ ไม่เป็นไร โอเค รับของรางวัล ได้ ได้ซองขาวนะครับ โอเค เงินเขียวเหรียญ โอเค เจ้าดิโลนะ แต้ม เจ ดับเบิลยู สิบห้า นะครับ โอเค รับภารกิจรายวัน โอเค แล้วก็แพ็ครายวัน โอเค เยี่ยมได้ดี เอ็น เอม่วงมาเต็มๆเลยนะเมื่อกี้ แต้ม เจ ดับเบิลยู เก้าสิบห้า นะครับ แล้วก็แพ็ค season pass นะ อ่า ได้ ดี เอ็น เอ แดงมานะครับ โอเคเลย แต้ม เจ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสามสิบ โอเค ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการตีในวันนี้เนาะ ก็สะสมแต้มมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ได้ไปเปิดแพ็ค เจ ดับเบิลยู มาด้วยแบบลดราคาก็เปิดกันแบบช่ำๆเลยนะ ได้ห้ารอบได้มาเต็มๆเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ